อ่าโอเคเป็นยังไงบ้างบวงสรวงแล้วสำหรับ part สอง
เป็นไงบ้างบวงสรวงแล้ว part สองเหรอครับ ดีใจฮะเพราะว่า ถือว่าเป็นเป็นเปิดฤกษ์อ่า
อ่า
เริ่มเปิดจริงๆแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมี part สองชัวร์ๆแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอากาศดีเนอะวันนี้
ใช่ดีมาก
ไม่มีแดดไม่มีแดดถือว่า
แน่นอนเพราะเราอยู่ข้างในร่มครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ถือว่าแฟนๆแบบมาให้กำลังใจเยอะมากเป็นยังไงบ้างแบบ
เอ่อถามว่าแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากรู้สึกไงล่ะฮะรู้สึกดีใจครับที่แบบทุกคนยังรอคอยแล้วยังติดตามรอดู เด็กๆสี่ทิศกับอีกหนึ่งเพื่อนหนึ่งทิศด้วย
ทิศไหนเลยครับประชิดมาด้วย
ก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนให้การตอบรับอย่างดี แล้วก็ยังเฝ้ารอแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆกันอย่างแบบล้นหลามเลยครับ
อ่าเราได้เริ่มบวงสรวงแล้วเริ่มเปิดกล้องหลังแล้ว
เลิกเปิดกล้องเหรอครับเอ่อน่าจะไม่เกินสองเดือนนี้ครับ ช่วงนี้ก็ปั่นบทของ คู่ ต้นฟ้าไต้ฝุ่นใกล้จบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเวิร์กช็อปด้วยครับผมแล้วก็กำลังใกล้จะเตรียมงาน แล้วก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ
อ่าแล้วมัน part สองจะมีทั้งหมดสามเรื่องเนาะเรื่องไหนมาก่อนมาหลัง
เรื่องไหนมาก่อนยกมือหนึ่งสองสาม อ่าเรื่องสองยกมือหนึ่งสองสาม เรื่องสามหนึ่งสองสามอ่า
เก่งมากเก่ง
อะไรนะ
เก่ง
ชื่อ ครับผมอยากอยู่ ความรู้สึกน้องๆ เอาเอา
แรกก่อนเลย
เอาของคู่หนึ่งก่อนเนาะอ่ะพี่ปอนพี่ปอนพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างความรู้สึกความรู้สึก
เป็นไง
โอ้ยอย่าไปโยนกันอย่างนี้นะ
อ่ะเป็นไง
รู้สึกว่าดีใจครับวันนี้ happy มากเลย ถึงฝั่งฝันแล้วนี่มากำลังแบบว่า
ไม่สบายหรอพี่เอิร์ธ
เออสกิปดีไม่สบายพอดีนิดหน่อย
จากนั้นไป
เอออะไรเงี้ยให้มันเป็นกิมมิคก็รู้สึกว่ารอดูของสามเรื่องนี้มากแต่ว่าส่วนตัวเป็นแบบ รอดูเรื่องอาทิตย์ดาวตกเป็นพิเศษ
เออ
ไม่แอบจริงอยากเห็นโอ๊ตในกล้องว่ามันจะเป็นผู้เป็นคนคือ
อะไรพี่เอิร์ธ
คือเราเลี้ยงมากับมือใช่ไหม
อาจจะกับอย่างอื่นค่ะ มันเป็นส่วนของท่อน
มือและเท้า ด้วยมือและเท้า
พี่ปอน
และลำแพน
พี่ปอน
ครับก็ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ปีที่แล้วที่เรามาบวงสรวงกันเลย มันทำให้แบบนึกถึงวันนั้นๆที่แบบเราเพิ่งเริ่มรู้จักกันผมแล้วกันเริ่มรู้จักทุกคนแล้วก็ได้เริ่มทำงานในโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็รอติดตามว่า ผมจะไปนั่งอ่านหนังสือในซีนไหน
เออ จะอ่านแทนต้นฟ้าหรือเปล่า
อ่านแทนผมหรือเปล่าเนี่ย
อ่าพี่พี่ปาพี่แม็กกี้
อ่านะครับผมก็วันนี้เป็นแฟนมาเยอะมาก
ใช่
นะครับผมน่ารักมากๆใช่อบอุ่นมากๆ
นี่ชาวซีโค้ดมาเต็มเลยนะเกิน
ใช่ใช่มีกงมีกิฟต์อะไรเต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็เอ่อจริงๆถึง part สองแล้ว
part สอง
ทำให้คิดถึง part แรกมากๆเลยนะครับผมจริงๆเอ่อก็อยากให้คน ดูตั้งแต่ part แรกไปถึง part สองเลย
เพราะว่าไทม์ไลน์มันเรียงกัน
มันเรียงกันมาเลย part แรก special จอห์นนอตแล้วก็ part สอง
ใช่
ใช่ครับผมก็ก็โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นรอแล้วอ่ะ
สนุกน่าดูนะครับ
อ่า
จะไปโผล่อะไรยังไงในหนังซีนไหนเอาไหม
บาสขิงเข้าไป
อ่ะก็ถ้าไม่มีผมก็เขาก็จะไม่รักไม่ได้รักกันหรอก
เออ
ผมเนี่ยแหละ ตัวตึงบอกเลยใน part สองอ่ะ
หมายถึงคู่ไหนว่าถ้าไม่มีเราเราจะไม่รักกัน
เอาก็ต้องรอติดตามนะครับ อาจอาจจะทุกคู่เลยหรือเปล่าตรงเนี้ยเออเออขิงก่อน
ขิงไปก่อน
อ่ะมาบิวว่าต้นหลิวว่าต้นหลิว
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นบรรยากาศเหมือนใน part แรกเลยครับแต่ซึ่งอันนี้เป็นบวงสรวงครั้งแรกของผมเพราะว่าใน part แรกผมไม่ได้มาเพราะติดทำงานที่ต่างประเทศครับอันนี้ก็คือได้มาบวงสรวงพร้อมเพื่อนๆสักทีหนึ่งครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกคนมาหากันเยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบซีรีส์จบไปสักพักนึงแล้วแต่ทุกคนก็ยังแบบยังรออยู่นะก็ดีใจมากๆนะครับก็ช่วยรอกันอีกนิดนึงนะครับภายในปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ
รออยู่นะฮะ
รออยู่นะครับ
รอ
มาพี่นิว
ครับก็ดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากๆแล้วก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็อ่า part แรกก็ถือว่าเป็นการแบบชิมๆแล้วการ part นี้ก็เต็มตัวแล้วครับ ก็คือแบบได้โชว์ความสามารถของตัวเองแบบเต็มตัวจริง
ซ้อมร้องไห้มาพร้อม
ๆมาก
ก็คือตาจะเข้ากว่า part แรกแน่นอน
มากๆครับ
ก็คือสามเสร็จนี้เดี๋ยวร้องไห้เลยนะครับ
ร้องโชว์เลย
ไม่ไม่กอด
ตอนนี้
ร้องไห้ก่อน
ไปรอดูดีกว่าไปรอดูดีกว่า
โอเค
ครับ ครับผมก็จริงๆเอ่ออย่างที่ทุกคนบอกกันว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนเอ่อวันบวงสรวงครั้งแรกนะ ตั้งแต่ part หนึ่งก็รู้สึกแบบเหมือนมัน flashback อะครับ คือกลับมาบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีบีเวอร์เพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็ขอบคุณมากจริงๆที่แบบคอยติดตามพวกเราตั้งแต่ part หนึ่งจนถึงตอนนี้ก็เข้าสู่ part สองแล้ว ก็อยากจะฝากติดตามจริงๆครับผม
ครับสำหรับโอ๊ตครับโอ๊ตก็มีความสุขมากเลยครับวันนี้ มีความสุขมากจริงๆครับ แบบคนมาเยอะมาก เทียบกับปีที่แล้วใช่ไหมครับ ปีกว่า รู้สึกว่าแบบความรู้สึกเหมือนเดิม คือตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้คือแบบมีคนที่รักเยอะมากขึ้น เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกยังตกใจอยู่เลยครับตอนที่ออกมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออเห็นเห็นการพัฒนาของแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ เห็นการเดินทางมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ part สองก็แบบเริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้วที่แบบทุกคนรอคอยอะไรเงี้ยครับ ก็อยากฝากทุกๆคนด้วยละกันครับ
อืม
ขึ้นไหมคะได้รับการเลี้ยงดูจากเพื่อน
ก็โตขึ้นเยอะเลยครับ
ดูดูหน้า
เอ บี ซี นะ
โตซะดีเลยค่ะ
ครับครับผมโตขึ้นเยอะแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับ ทุกคนแบบเต็มที่ครับ
อธิบาย
ๆตัวนี้ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับ ที่แบบว่าให้การต้อนรับที่ดีขนาดนี้นะครับตั้งแต่ part แรกจน part สองเลยก็ขอบคุณมากจริงๆครับพวกผมก็ทำให้ part สองเนี่ยเป็นไปตามที่ทุกคนหวังแล้วกันว่ามันจะออกมาดีแน่นอนครับผม
ครับผมก็รู้สึกว่า วันนี้แบบเปิดเลิกได้ดีมากชื่นใจมากว่า part สองเราได้ไปต่อแบบว่าจะเริ่มแล้วเป็นทางการ ใช่แล้วก็รู้สึกดีใจกับพวกเราทุกคนทั้งทั้งสิบคนเลยเนาะ
ที่กลับมารวมตัวกันได้
ใช่แล้วก็เหมือนแบบเพิ่งรู้สึกเหมือนว่าเวลามันเพิ่งผ่านไปปีที่แล้วเองวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว แล้วก็เราจะเริ่มเราจะสตาร์ทไปพร้อมกัน
กลับมาทีนี่ผมเป็นสีเลยใช่ไหม
ใช่
ตาเลย
ครับผม
ยังไงเขาคู่นี้พูดฝั่งนู้นดูเขาอะไรกันยังไงเออเราดูว่าเขา
เขาเขากันเองหรือเปล่า
เปล่าครับเปล่าครับ
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
หลับในอยู่
อ่ะพี่นิวพอ part สองความกดดันยังไงบ้างคะมันเพิ่มขึ้นไหม
กดดันยังไงบ้างจริงๆกดดันมากขึ้นครับ เพราะว่าเอาจริงๆพอขึ้นชื่อว่า part สองหรือซีซั่นสองปุ๊บมันก็จะมีความแบบว่า เขาใช้คำว่าอะไรนะคำสาปเหรอคาด อาถรรพ์มันมีความอาถรรพ์อะไรเงี้ยก็ถามกดดันไหมกดดันมากๆครับแต่ก็ พยายามโฟกัสแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ ก็พยายาม จัดการทุกอย่างแบบว่าโอเคเราวางความ คาดหวังไว้ก่อน เราวางทุกอย่างไว้แล้วก็ work ตามปกติที่เราทำไป
ล้างอาถรรพ์
สาธุครับผม
แล้วน้องๆล่ะมีเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับดอกแกง part สอง
สำหรับต้นหลิวก็อ่านนิยายเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ อ่าช่วงนี้ฝึกเขียนมือซ้ายบ่อยๆฝึกเขียนมือซ้าย
เพราะในเรื่องต้องใช้มือซ้าย
ก็มีประมาณนี้
ผมก็เหมือนกันพยายามจะอ่านนิยายมากขึ้นอยากจะอ่านให้จบเลยครับ แล้วก็แล้วก็พยายามตอนนี้พยายามเสพแบบว่าซีรีส์ที่แบบว่ามีความดราม่าอยู่ ใช่เพราะว่าผมไม่เคยเล่นดราม่ามาก่อนเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เลยแบบต้องแบบศึกษาเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าตัวละครกับอยู่ในในเวิร์กช็อปคิดว่าน่าจะดีขึ้นเยอะครับ
บ้ามันไม่ดราม่าขนาดนั้น
จริงเหรอ
พี่นิวฝากการบ้านอะไรเป็นพิเศษ
ยังไม่ได้ฝาก
เดี๋ยวไปร้องไห้ หลอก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 จริงๆไม่ดราม่าขนาดนั้นจริงๆเรื่องต้นฟ้าใต้ฝุ่นมันแค่แบบดราม่าแค่ช่วง ต้นต้นนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองครับ หลังๆมันก็จะแบบว่าฟินฟินจิ้นปกติ
อ่า
อ่าอ่าพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์ฝึกเตะผียัง
เอ่อของผมหมอ
ฝึกกระทืบผี
จริงๆไม่ต้องฝึกหรอกครับ อันนั้นน่ะ
เออกระทืบ
ว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อ เอ่อการเข้าการเข้าใจเนาะ
อ๋อ
ในการเข้าซีนเนาะ เอ่อ
ต้องเป็นตัวเองอยู่แล้ว
เอ่อไม่ไม่ ก็พยายามพยายามเอ่อทำการบ้านแล้วกัน คือก็รอครับ ถ้าเกิดว่าบทเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ก็คง เอ่อทำการบ้านทีเดียวนะครับผมแล้วก็รอเวิร์กช็อป นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจริง ๆ ครับ ยอมรับตรงๆเลยครับ ก็
ไม่บอกไปว่าละครที่เราเพิ่งเล่นมันเพิ่งปิดไป
อ๋อละครใช่ใช่ใช่จริง
ของพี่เงินมีละคร
ใช่มีมีงานทำอีกงาน เราจะพูด
ไม่แก้ให้เสียแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ก็รอซีรีส์อย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ตัวตึง
ตัวตึงตัวตึง
ครับ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
อ๋อครับ นอกจากอ่านนิยายแล้วเพิ่มเติมตอนนี้ครับโอ๊ตก็แบบ research แล้วกันตอนนี้ research แบบว่าหาหนังดูครับที่แบบ relate กับตัวละคร character ให้ได้มากที่สุดครับแบบหนังครอบครัวเลยครับ แล้วก็หนังที่แบบเกี่ยวกับพวกแบบ supernatural อะไรแบบนี้หน่อยเพราะว่า
แล้ว เรื่องที่กลัวผีอะทำไง
เรื่องที่ก็ผีโอ๊ตก็นี่ไงโอ๊ตก็ดูหนังผีให้เยอะขึ้น แล้วก็แบบน่าช่วงนี้นั่งสมาธิบ่อยขึ้นด้วย
เฮ้ย เป็นไง
จะได้เข้าถึงผีง่ายขึ้น
ไม่ใช่
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ระหว่างผีกับพี่เงินใครน่ากลัว
ผมว่าพี่เงินครับ
พี่เงินครับพี่เงิน
พี่เงินอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนพี่เงินอยู่แล้ว
อ่ะครับครับครับ
ก็ช่วงนี้โอ๊ตนั่งสมาธิดูขึ้นเลยครับ รู้สึกว่าแบบอยากเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้นครับ จะได้จดจ่อกับแบบญาณ connect กับแบบ energy หลาย ๆ อย่างได้ครับ
ถ้าเขามา connect กับเราจริงๆแล้ว
ก็ไม่เอาดีกว่าครับอาจจะยังอาจจะไปบวชก่อนครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนพวกผมไทเกอร์เดินหนาวก็ทำการบ้านในตัวละครมากขึ้นแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเองก็เพิ่งอ่านเล่มแรกจบกำลังจะขึ้นเล่มสองต้องไม่เพิ่มก็คือเรื่องการขับมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยอย่างแรกเพราะว่าผมเป็นขับค่อยแข็งมากและในซีรีส์แบบว่าขับเยอะมากๆจริงๆบิ๊กไบค์ครับแน่นอนใช่รวมถึงการทะเลาะวิวาทด้วย
ต้องยังไงบิ๊กไบค์เลยไหม
ไม่ใช่ทะเลาะหรอ
เราไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ซ้อมกับพี่เงินก่อน
เออพี่ใหม่กับพี่เงิน
จะตายป่ะ
คนน่ารักเลย
อย่างผมก็ฝึกจะพยายามหา activity แบบว่ากีฬาเล่นบอลอะไรเงี้ยปกติผม
บอลเนาะ
เออปกติปกติผมเป็นคนแบบไม่เล่นบอลอยู่แล้วไงก็อยากลองเนี่ยจะชวนเพื่อนๆเนี่ย
เฮ้ยไปดิไปไปไป
ไปหลิวไปเตะบอลด้วยกัน
ไปเว้ยเพื่อนไปเว้ยเพื่อนเอิร์ธชวนพี่เอิร์ธได้นะพี่เอิร์ธ
ก็ก็เตะบอล
เออเตะบอล
ไม่ดิเว้ย
ส่งตัวแทนค่ะ
ก็นี่มีแปดคนพอดีทีมมาซี่สี่
นั่นแหละเออจะชวนไปเล่นบอลกันคือ คือจริงๆเล่นไม่เป็นก็อยากจะฝึกให้มันแบบเข้ามากขึ้นให้มันเข้า
คล่อง
คล่องขึ้นใช่
ได้ได้ได้
ก็ background ตัวละครเพิ่มครับผม
ฝั่งเนี้ยดูเริ่มเครียดแต่ฝั่งเขาแบบดู joy
ลอยตัวแล้ว
ลอยตัวลอยตัว
คือคือตอน part หนึ่งอ่ะ ฝั่งเนี้ยเครียดมาก ฝั่งเนี้ยจะนั่งเล่นกัน
ใช่
แต่พอ part สองอ่ะฝั่งเนี้ยจะนั่งเล่นละเออฝั่งนี้ละพี่พี่โบพี่โบผู้จัดการปอบอกว่าพี่นิวทะเลอ่ะ ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องมีซีนเพิ่มแค่ซีนนึงก็ได้อยากไปนั่งเล่นด้วย
ไปด้วย
ขอไปด้วยขอไปด้วย
ยังไงคุณไม่มีความเครียดอะไรเลยเหรอรอบนี้
คือกลับไปเมาด้วยกองให้แฟดอะครับเมาไปคือเมาไปเจอเพื่อนจอยๆเขาเล่นเล่นๆแป๊บๆออกมาเมาเป็นหลัก แทนเหมือนตอนนั้นที่ชีตั้งวงเมาสลับกัน
เราไปทำคอนเทนต์ในกอง
เป็นเรา
ไปทำคอนเทนต์ไปทำอะไรว่าในกองนะ
อืม
ประมาณนั้น
งั้นฝากแฟนๆรอติดตามตั้งตารอคอย
ต้อง
ของครั้งนี้นะคะยังไงเมื่อไหร่
อ่าครับผมก็อยากฝากทุกคนติดตาม Fourever You Part สองด้วยนะครับ ก็ได้ดูภายในปีนี้แน่ๆครับผมช่องทางก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึง แต่ว่าแพลตฟอร์มคือ วี ที วี แน่นอนนะครับก็ฝาก วี ที วี ไว้ด้วยครับลูกค้าที่น่ารักกับพวกเรามาตั้งแต่ part หนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็จะบอกว่าเด็กๆทุกคนตั้งใจมากๆเต็มที่มากๆครับ ก็ครับเห็นไหมตั้งใจตัดไมค์ด้วย
อ่า
ครับก็ก็อยากฝากแฟนๆให้แบบคอยสนับสนุนน้องๆทุกคนต่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของ part หนึ่งหรือ part สองก็อยากให้ support เด็กๆไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
อ่ะตัวแทนนักแสดง part สอง
ไปพี่เงิน
ไปพี่เงิน
พี่เงินเลยครับ
พี่เงิน
พี่เงิน
เราซ้อมมาแล้วเราซ้อมมาแล้ว
ให้ทำอะไร
ฝาก
ฝากฝากฝากแฟน
เออพี่เงินนี่ซ้อมมาแต่บ้านเลยนะฮะ
ๆครับผมก็จริงๆแล้วนะครับ ก็อยากฝาก
พี่แบงค์ตั้งใจฟัง
แฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่ part หนึ่งจน part สองนะครับ
ก็อย่าอย่าก๊อปดิ
อะไรนะ
อย่าก๊อปดิ
อ๋อโอเคโอเคงั้น part part สองจน part หนึ่งเอ้ยไม่ใช่งั้นโอเค ก็ฝากทุกคนนะครับ
โลกแล้ว
จริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมพวกผมเนี่ยตั้งใจกันมากนะครับผมนักแสดงชุดเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น part หนึ่งหรือ part สองก็ฝากทุกคนนะครับให้กำลังใจแล้วก็ inter fan นะ inter fan โอ๊ตดีกว่า
ครับผม
โคมเปลี่ยนกัน
เราคือจบแล้วเหรอผมว่าไทยไปแก
inter fan inter fan เลย inter fan เยอะ
อ๋อโอเคครับก็ for the international fans so I would like to take this moment to like thank you you guys for always supporting us as always and we're gonna have like a part two so like keep watch out and like we're so happy to announce for today that we're gonna like do the part two
อ่า
yes thank you so much
เย้อะไรนะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ติดตามพวกเรามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ประเทศของคุณครับผม
ฝากได้ไหมฝากสเปรย์ด้วยได้ไหมสเปรย์โจฮันนอส
ครับ
ครับ
มา
เชิญครับ
เราถ่ายจะปิดกล้องแล้วสเปรย์โจฮันนอส
อ๋อ
สเปรย์สเปรย์
ครับ สเปเชียล
special
อ๋อ special
เป็นไงบ้างบรรยากาศในกอง
ก็เหลืออีกสองคิวนะครับผมตอนนี้
แค่นี้
ครับเหลืออีกสองคิวแล้วก็เห็นขับกันอยู่ไงอ่าก็เหลืออีกสองคิวแล้วก็จะบอกว่าจะเป็นโจฮันนอร์ทเวอร์ชันที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ที่มีที่มีครบทุกรส
มีครบทุกรสใน special เลยเอาเอาเนี่ยฝาก special ด้วยครับลองไปดูครับอ่า
สิ้นเดือนพฤษภา
เฮ้ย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 เลยเหรอ
ได้เลยสิ้นเดือนพฤษภา
อ๋อโอเคสิ้นเดือนพฤษภานะครับผมเจอกันกับ special โจฮันนอร์ทครับผม
เจอกันครับ
กับแฟนๆในโรงด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่นิวบอกแล้ว
พี่นิวบอกครับ
ใช่
ใช่ไหมคะคุณอารมณ์
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวจะประกาศ น่าจะประกาศเรื่อง
เร็วๆนี้
หรือรายละเอียดเร็วๆนี้ครับ
อ่า
อะไรแบบ
ครับ
ใช่ครับอะไรที่ไม่เคยเห็นแม็กกี้บาสทำเป็นโจฮันน้อยก็จะได้เห็น
จริง
สุดๆสุดๆบอกเลยสุด
ติดตามติดตาม
เฮ้ยเห็นคิวแรกมีลงอ่างเหรอ
เฮ้ย ให้มันมีก่อน
มีป่ะตกลง
ไม่มีอ่ะมีแต่ส้วมอะมี
ๆอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีหรือไม่มี
รอดู
ใช่ใช่รอดู
ว่าจะมีหรือไม่มี
ก็ช่องทาง วี ที วี เหมือนเดิม
ว้าว
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ครับผม
ทั้ง special ทั้ง part สองครับ
ฝากทุกคนด้วยครับ
ฝากพี่เงินด้วยฮะ
ฝากพี่นิวด้วยนะครับ
แหลมเงินด้วยนะครับ
แหลม
ฝากผมด้วยครับ
ขามองกล้อง
ฝากเงินที่ผมได้นะ
พี่แม็กพี่แม็กระวังยกมือนะไหนยัง เอาไหนยกมือเลยค่ะยกมือนะ ของนี้นะคะ